ปู่จะตัวใหญ่สูงดำ แล้วก็จะมี
คือเป็นรูปลักษณ์คนหรือว่าเป็นรูปลักษณ์ของงู
เป็นคน
อ๋อรูปลักษณ์ของคน
เป็นรูปลักษณ์ของคนนะ
อ๋อ
เป็นของคนนะปู่ตัวใหญ่มากปู่
ส่วนที่เหลือก็ปูเสือน้ำมันปูใต้ท้องมันแค่นั้นแหละครับ
ถ้างั้นค่อยขยับไปหน่อยเนาะ หรือว่า
ขยับมาทางนี้แหละขยับมาทางนี้แหละ
ขยับเข้าในเนาะ ให้ดูสวยไง ลูกดึง ทาง ข้างใน ให้เข้าใน
ตอนลูกค้าเข้ามาเดี๋ยว ว่าจะอะไรก็
เอาเข้าไปอีก ก็ได้
อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่
นี่ก็ขยับมาอีกก็ได้เนี่ย นี่ก็ได้ไม่ต้องตัดตรงพูดง่ายๆตัดเอียงๆนั่นแหละ
เฉียงอย่างรูป
เฉียงตามรูปมันเลย
เดี๋ยวเอาข้างที่ว่าใหญ่อยู่ตรงนี้เล็กแบบนู้น
ไม่เห็นรอยมันเด้ง
ไม่
ไม่มี
ตัดตอนพับนี่แหละ ตัดตอนพับเลย
ตัดเฉียงเลย ตัดอย่างนี้เลย
แล้วเราก็เอาส่วนที่เราตัดนะเข้าใน
เข็นเดินมาเลยพี่จับไกลเข็นมาที่ นั่นแหละจับแล้วเข็นมาเลยครับ
งับกับ เราเอาส่วนที่ตัดเข้าใน
กลับ
ให้สีเหมือนกัน
ให้สีเดียว
เอาเข้าในก่อนเอาเข้าในก่อน ประมาณนี้ ตรงนั้นเหลือนิดเดียวไม่เป็นไร ตรงแดดก็เดินหลบเอา มันร้อน
ตัวจบคลิป
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมว่าจะไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์สักที นะครับสวัสดีครับ
ความที่ว่าความเชื่อส่วนตัว
ความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลค่ะ โทรให้แฟนมาให้
โอเคเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงนะเกิดอะไรขึ้นนะพี่นะ
โอเค คือเมื่อคืนอ่ะ
เล่าไปเลย
คือเมื่อคืนเนี้ย คือพี่ตั้งใจจะมาเนาะพี่ตั้งใจจะมาตั้งแต่วันที่ 15พอดีวันที่15ติดงานก็ไม่ได้มา10พอดีก็16ก็ไม่ได้มาอ่ะก็เลยมาเมื่อวานนี้มาเมื่อวานนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกปู่ว่าอ่ะปู่หนูจะไปกราบปู่นะถ้าหนูถูกหวยอ่ะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าเราอ่ะ เราก็อยากถูกหวยนะเออ
อืมอืมอืมเข้าใจ
อ่าพอเราถูกหวยปุ๊บเนี่ยเราก็มาพอดีมาแล้วมีงานเราจะต้องเอาศพอะไปชันสูตรที่กรุงเทพมีชาวต่างชาติเขาเสียชีวิตที่บ้านตำรวจก็โทรมาหาเพราะพี่เป็นเด็กกู้ภัย
อืม อืมอืมครับ
อ่ะ ลูกก็ไม่เคยขับ รถเข้ากรุงเทพแล้วเราก็บอกว่าทำไงดีวะคุยกับแฟนว่าฟ้าเราทำไงดีวะ เออก็เลยโทรหาคนขับรถเรื่อยๆแต่ละคนบางคนก็ไม่รับสายบอกแล้วโทรหาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเออมันยังไม่กลับมาพอดีเขาน้องกลับมา น้องกลับมาแล้วก็บอกว่าเออให้น้องขับไปคู่กับลูกก็เลยได้มา
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยมานอนอยู่ตรงอะไรวะตรงนั้นอะเพชรบูรณ์ตรง สี่แยกบึงสัมพันธ์ สี่แยกบึง
อืม อ่าครับ
มันก็เลยก็ขับรถมาเนี้ย ก็เลยขับมานะขับมาก็ไปเดินบ้านเค้กน้อยก็เลยไปยูเทิร์นตรงโน้นมา เพราะว่าจะมีร้านขาประจำเป็นร้านกาแฟสดของพี่น้องชาวมงของเราอยู่
อืม
จะกินประจำ
ครับ
เขาทำอร่อยแต่ว่าฝันเห็นปู่กันเมื่อคืนเนี้ย
อ๋อฝันเห็น
ปู่จะมี ใช่เอาฝันเห็นปู่
อืมเป็นยังไง
ปู่ ปู่ปู่ปู่จะตัวใหญ่สูงดำ แล้วก็จะมี
คือเป็นรูปลักษณ์คนหรือว่าเป็นรูปลักษณ์ของงูอ๋อรูปลักษณ์ของคน
เป็นคนเป็นคนเป็น รูปลักษณ์ของคนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นของคนนะปู่ตัวใหญ่มากปู่ตัวใหญ่มากแล้วก็ปู่ก็บอกนู่นย่าจะอยู่ตรงนู้น ปู่จะชี้ไปอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรย่าเขาบอกย่าจะอยู่ตรงนู้นใช่ย่าเออย่าจะอยู่ตรงนู้นอ่ะไอเราก็เดินทีแรกเราเดินข้ามน้ำไปได้
แต่ว่าชี้ไปอย่างเงี้ย อืม
แล้วเราก็กลับมาเราไม่เห็นย่า เราก็ไม่เห็นย่าแล้วก็ปู่ก็อยู่ข้างหลังพอหันไป ปู่ก็บอกย่ามาละโน่นไม่ต้องไปตามแล้วเราบอกไปไม่ได้แล้วขากางเกงมันเปียกมันฟันขากางเกงไม่ได้ในความฝันนะ
อืมอืมอืม
เออแล้วก็มีผู้หญิงจูงมือแต่ย่ามองไม่เห็น
อืม ก็คือคล้ายๆกับตาบอด
ใช่คล้ายๆกับเหมือนย่าตาบอดคือย่ามองไม่เห็นเขามีคนจูงมือมา แล้วเขาให้พี่นะจุดเทียนหนึ่งเล่มแล้วเขาบอกให้ย่าถือปู่นะให้เทียนมาหนึ่งเล่ม
อ๋อ อืม
ให้บอกว่าเอามาให้ย่าจุด ให้ดู
ครับ
ย่าจุดก็บอกว่าในตัวหนูน่ะไม่มีอะไรเลยเขาว่าอย่างเงี้ยตัวในตัวหนูน่ะไม่มีอะไรเลยนะลูก ท่านบอกแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราก็สะดุ้งตื่นเลยอ่ะ แล้วบอกว่าในตัวเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ บอกว่าในตัวหนูนะไม่มีอะไรเลยนะลูก ไม่มีอะไรดีหมดท่านบอกแค่เนี้ย
อืม อืม
เออคำว่าไม่มีอะไรเนี่ยนะความหมายของท่านน่ะถ้าเรามองในสิ่งที่ดีก็คือ ตัวเรานะไม่มีโรคไม่มีภัยเนาะเออ
อืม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 มองในมุมดีไว้ก่อน
เออ ใช่เราต้องมองในแง่ดีไว้ก่อนอันนี้มันเป็นการความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ
อืม อ่า อ่าครับผมเข้าใจ
แต่พี่มาน่ะพี่มาจากสระแก้วเนาะพี่มาด้วยจิตศรัทธา
อ๋อสระแก้ว
ใช่พี่มาด้วยจิตศรัทธานะ
โอ้ นนอยู่ชายแดนน่ะเนาะ
ใช่พี่อยู่ชายแดน
อ่า
พี่อยู่ชายแดน
อืม
พี่มาด้วยจิตศรัทธา
สงบหรือยังทางโน้น
ถามว่าสงบไหมมันก็ไม่สงบหรอกเนาะอืม
อ่าใช่ไหมยังไม่สงบ
ใช่เออเออ
อืมอืม
มันก็ไม่สงบหรอก มันก็ไม่สงบ เงียบ
มุ่งหน้ามานี่เลยหรือว่าแวะไหน
ไม่ได้แวะไหนเลยมุ่งหน้ามานี่เลยจากที่ว่าอธิษฐานมานะมีงานอ่ะจะเข้าตีรถไปแล้วนะตีรถจากมาถึง
อ๋อ
ลำนาลายนะตีรถไปได้100 กว่าโลนะ
ครับ
ทีแรกเขาบอกว่าให้เอาศพไปชันสูตร ถ้าเขาเอาศพเขาบอกว่า8 วันพรุ่งนี้เช้านี้ให้เอาศพเดินทางไปแต่เขาเปลี่ยนใจเขาบอกไม่ได้ต้องเอาไปคืนเมื่อคืนเนี้ย2 ทุ่ม
อืม
พอดีเราหาคนขับรถมั่วเลยหาจนได้คนขับรถมา กะว่าจะไม่ได้มาเราก็อธิษฐานจิตว่าปู่ขอให้หนูได้นะให้หนูได้นะก็ได้จริงๆ
อืม
เนี่ย
หมดจะได้มาเจอกันพอดี
เหมือนแล้วเรา
อ่า
พี่นะก็อยากเจอน้องด้วย
ส อ่า
พี่ก็อยากเจอน้องเลยทีนี้พอขับรถผ่านมาเห็นเนี่ยก็เลยบอกให้แฟนบอกว่าเออป้าจอดดิเนี่ยเราตามเขาอยู่นะตามน้องเขาอยู่นะอย่างเงี้ยพี่อาจจะตามเราตลอดเลยนะ
เดินไปเอาขากล้องพอดี
เออ
กำลังจะเตรียม ไลฟ์สด
เออ พี่มองหาเราอยู่พี่ไปเปิดมาเปิดว่าอยากเจอว่าจะอยู่ตรงไหนจะถามน้องว่าตรงไหนพอดีไปซื้อกาแฟก็เลยถามเขา
อ๋อ
ก็เลยถามเขาเนี่ย ไปซื้อกาแฟร้านที่เรากินประจำอ่ะ
อืม
เนี่ย
มาครั้งแรกด้วย
ใช่วันนี้มาครั้งแรกเลยเนี่ยมาแล้วไม่หลงด้วยถูกด้วย
บางคนหลงนะขับเลยไปโน่นหลายกิโลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือบางคนเขาสังเกตแค่ว่าคนจอดรถเยอะๆแต่ตรงนั้นแต่ทีนี้มันไม่มีรถจอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นเห็นไหม เออ อ่า ไม่มีรถจอดแล้วเนาะ
ก็เลยคิดว่าไม่ใช่ก็ขี่ไปเรื่อยๆเอา
อ่า
ขี่ขับไปแล้วมันไม่มันแปลกๆอะไรเขาก็วนกลับมา
อืม
วนกลับมาค่อยเจอ
อืม
อ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอเคงั้นก็เตรียมไป ไหว้ก่อนก็ได้ครับผมแล้วก็ค่อยไปข้างในออกมาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างใน
ได้ค่ะ
เข้าไปทางฝั่งโน้น
ค่ะ ไปซื้อดอกไม้ไหว้เนาะไป
โอเคโอเคครับผมอ่ะคลิปนี้จบเก็บไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ